ดึงแน่ส่งนะลูก สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอ้า มันก็มีหูบ่ะนี่ สบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน พบเพาะกับสองน้องแคทคือเก่าพี่น้องหดสวน ฮ่า <coughs> น้ำเบิดแล้ว หด อันนี้มักถั่วพี่น้อง มักถั่ว มักข้าวโพดโดยอาทูญ่าปลาลุงนะลูก ไว้ไว้คนเก่งสบายดี แน่มาลูกแน่มา
แม่บัวแห้ง
บักลามวยแห้งอันแน่มาบ้างบักลามวยแห้งบ่ อันแน่มาสิถ่ายโฮมใหายนี่หิวคู่พร้อม
หมดเลยเด้
ตายตักเอาลูก
ตักเอา
หมดเลยเด้ปุ๋ยน่ะมีแต่ซื้อใหม่
แม่ตักเอากัน แม่ตักไก่แม่
เออตักได้แล้วก็หิวก็ฮดลูกซอยกันมันจังแล้วไว้
มาไปดูมา
เปลี่ยนผ้ายางลูกนะ
ที่ออกแล้วบ่
โอ้ย
เอาหมดนะ
เสนาตำลัง
เขาซื้อเป็นโลโลนึง20,000
คุ้มนี่คือบ่ฮดซะเอามาฮดแม่สาย บ่ออกหลายคุ้มอะไรในนี้นะ
2 ล้าน
นั่นนี่นะบ่แม่นนะบ่ บ่จิ้มไปใส่มันก็ตายเก่าอยู่จิ้มมัน โตเพกจิ้มไปใส่ได้ยังตายเบิด
เอาให้เท่ายืมแน่คู่นั่น
ให้ตวนก่อนวันนึง ตวนสิลงเอานี่ ตวนสิลงเอา ตวนสิซาปลา มาให้ตวนซาเลย เฮ้ยไปปลาใหญ่นะใครลงไปซาแล้วกูก็จะได้ปลาได้ไหม
มาใส่อีกแล้วนะ ว่าสิเอาเปลี่ยน
เดี๋ยวสิเอาตัวหน้าห้อง บ่ได้เปลี่ยนห้องทับกันเลยโลด อะไรมอนี่ผัดตั้งหน้าออกมาฉิม
บัวหน่อยแม่
เออบ่น้อยก็เอาโลด
บัวหน่อยเอา
มาซักยังหีแม่มันยังบ่เด่นหือ มันคือได้คะแนนนี่นะ หัว
ใส่แล้วกันเชนป่าแล้วมันสิเบิดน้ำเลยนี่
อ่ะฮดมักทัวนะลูก ฮดเออฮดคุ้มนั่นพุ่นลูกคุ้มทางหลังบักหลานะเออนั่นแหละลูกถอกใส่ โอ้ย ไผว่าลูกข่อยสอลูกข่อยละหูกระดอผู้ฮดมักถั่วก็เป็นผู้
ไม่รู้ได้ไหม
เออตักเอาอีกลูกตักเอาอีก
เฮ้ย คุณมา
ขึ้นมาใคร
เราตักก็ใส่
ปลาเลี้ยงแล้วมันบ่มีมันมีแต่ปลาดุกปลาขอนะ
มากิน
มันบ่ได้หน่อยเนาะหลายเติบอยู่ใน อยู่ใน
อาจารย์
ตั้งให้หลานแน่บักหลาก็เอาไปโหดหลายคุ้มเนี่ยกว่าลูก
มาแล้วลง นะ ก็ที่
ทุ่งบองมาห้ามบองห้ามปลูกเลยบองคอกปลูกยังปลูกเลยบ่นะ
เอาใหม่มาอีกสูง
ให้ดาเก้า
ตั้งเฮาแน่ใคร โอ้จักสีเทียนให้ยังหมอนี่ก็หิวไปโลดกะบ่เด้ เหี่ยเบิดผู้
ใส่จวนกันจวนได้ด้วย
ตวนใส่ก่อนแน่ตวน
เอามาหิวมาหิวมา หิวมาใกล้ๆหิวมาใกล้ๆ
หิวไปใกล้ๆอีพอกระทังนะ
มึงก็ตื่นเช้าซะนะ
ให้เอาไว้
อย่าพึ่งซออย่าพึ่งซอ
ขึ้นหนึ่งข่าวกันเด้อ
โอ้
ลืมมาเขา
โอ้
สบายดีพี่น้อง
ยามได้สิได้กินบัดนี้
บอกให้บังห้ามห้ามมาขอให้แม่ได้แม่พ้องไว้แหละ คุยกับผู้สาวแล้วก็แล้ว
เฮ้ย
เอาบ่นอน
มา
เอาโลดเอาโลด
ยามมันสิได้กินบ่
ให้เอา
อะไร
ส่วน
เป็นดอกเลยชูฮ่า
เอาหมกส่วนลาย
เออเป็นดอกเลย
พอ พอบักไก่เฮาว่ามักทั่วอันนั้น
หัวโหม
อ๋อนะเห็นบ่เครือกระดูกเดอยู่นะ
อาจารย์เก้า
เยื่อมันสั่นแล้วมันหักเป็นมาสัวสุ่ม
อยากกินเด้อ
ตักเต็มเด้อใคร
เอาไป
อยากกินเด้อมาเร็ว
จังไหนก็ได้ขายเอาเงิน
โอ้ยมันเตี้ยเท่าได้แห่งก็เอากระทางงุมหัวมัน
ตายหรือยังตายบอก
ให้เฮ็ดให้เฮ็ด
เอาไปโหดมักทั่วไปโหดมักทั่วพี่ลูก
มาใส่ให้ตัวนี่ เอามาเทให้ตัว เอาลงมาอยู่บ่ต่อค่ะ ห้องขับกันหรอบ่
ห้องพักไปแล้วนะ
ไปแล้ว แล้วแล้วนี่ ตัวนี้ได้แล้วแล้ว
แล้วแล้วตัวนี้นะ ยังสามให้เทิงน่ะก็ท่านได้แล้ว ให้เทิงสุด
ใครจะกันได้
เดี๋ยวพอบุ้มมามาให้ เห็นแล้วว่า
ไปเอามาโลดเอามาใส่โลดสอบหนึ่ง
แมว
หลังบ่เบิดทดสอบดอกเอามา ถ้าเราซื้อเป็นโลนะมันสิ
มาลงมา
ตกเป็นล้าน
ช้าออกเลยคันว่านั่นก็ ช้าออกวะเออเกิด ช้าออกไปทางมะกะโพดพอ
นี่ มาเท่านี้
เฮ้ย เอา
โอ้
แม่
บ่ลงนะลูก
มันเป็นเลย
บ่ลงนะ
จะเอาเนี่ย
ตั้งยาวแหน่ใครเอ้ย โอ้ย
แล้ว
ตู้สึกลายแค่เดียวนี่นะบ่
ชาปลาหากบ่มีปลา
ไปพ่อนะเดี๋ยวอันนี้เบิดกระกระดิอันนี้
เดี๋ยวเอาตัว4 เมตรแล้วเอาตัวนี้แล้วเราก็ถือ มันก็ย่างเรา
เน้นเด้
พอลูกพ่อเต็มแล้วปะ
มันยังชุ่มอยู่เลย
โคตรพ่อโคตรแม่เพิ่งมาได้นะ ถกไปยังนี่
เออตก
เอาไปอ่ะ
โอ้ยทางใดก็คือกันนั่นแหละ เท่าใดก่อนอันนี้นะ100
ขาตั้ง200เป็นไงนี่ได้ที่ไหน อ๋อนี่ได้มันมีอันนี้
แม่จอนพี่
กำลังโจด้วย
เอาเชือกก็มา
เอาเชือกเอาแนวตัดหรือว่าอะไร
ดึงไปอีกดึงไปอีกมันลงมา เดี๋ยวก็มัด
เอาเสื้อลงมาผมว่าเอาแนวตัด
เชือกตัวนี้แกะออกเบิ่งเบิ่ง
เชือกตัวนี้แกะออก โอ้หมดแดงดินกัด สั้นเลย เออโค้งเบิดเลย
เบิ่งลูกเบิ่ง
อย่าเฮ็ดลูกหลานมันสิขาด
อย่าเพิ่งนะว่าอย่าเพิ่งมา เออเขาจะลงเหยียบก่อน
รัดราคาเด้อ
เขาจะลงเหยียบก่อน
ทำได้เนี่ยนะ ฮะทำได้นี่เออมา
เอานี่
เออ
มาตัดเอา
โหดกะโหด โอ้ผู้ซอยพอ
เออมาด้วยอีก เออ
ขึ้นมาแทกขึ้นมา
เออมันไหลลงอยู่ดอก ถึกน้ำ
นี่
โอ้ยนาทีเอาอย่างดอก
ลงมาเจ๊ ลงมา
นี่นี่คนนี้กะไม่กะนั่นนี่เป็นไง
อ้าวผู้ไปติดก็ไปติดแหละ ตาเงืด
นี่ ไม่กะข้างนี้เป็นบ่มีบ่
นี่เด้ มีอ่ะเอาขึ้นได้ไหม
นี่ มัดขึ้น
ห่วยอย่าพาวดูดมาตี มัดทันได้แล้วอยู่
คือบ่ถึงไฟ
เอา
เอามาไฟ
เอา
ถึงแล้ว
มัดไว้ได้ไหมบัดนี้
เอาแล้ว
ห้องไปหายเนี่ยนะลูกบ่ทันได้แล้วบอกแขกนะไว้
เจ๊
มัดแต่แม่ทางเจ้านะ
กูเหยียบลงแล้วพะยัง
บ่ทันได้แล้วโอ้ย
เอาเนี่ย
มาที่ได้บ่มีแนวมาเขาบ่จุ
ให้อยากตัว
ขึ้นแน่ขั้นแขวเด้ขั้นแขวเด้
เอาใส่ถุงให้แน่เฮ้ยหมวกนะ
เอา ตัว
ขึ้นมาแล้วแท็กนะขึ้นมาแล้ว
ลงแม่ใส่อย่าง
มันสิตายดินะบ่เอาสายยางลง
อย่ามองนะแม่ลูกน้ำมาแล้วนี่
มา
ที่เดี๋ยวเป็น ที่จะภาพของร่างกาย
ลงไปดิน้ำไว้ลงไป
มา
อืม
ลงไปเลย
นี่มัน
ลงไปเลยน้ำดูไว้
โอ้ยครับ
มันก็ย่านตาย
<coughs>
ยาก
นั่นมากิน
ย่านตา ปลากินย่านปลากิน ป้าเถาสิพาลงปะ
บ่
ป้าเถาสิพาลง มามานี่ล่ะเถาสิลง มามา
ตัวไหน
จวนสิหาย
ใส่ไว้ดูนะ
ส่วนให้
พอเลยนะ บ่มา
มามาที่ครับ
ให้มาจี
อืม
ไม่ดี
เยี่ยมบอก
อันนี้น่ะตัวกลางตัวนั้นท่านได้มัดนะ
มันไป
อ่ะดึงเข่าอีกดีๆเนี่ยตีต่วน